แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆจากข้าวโพดมาฝากค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ไปเตรียมข้าวโพดดิบนะ แกะเปลือกเอาเส้นใยต่างๆออกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำมาแกะเอาเมล็ดค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตั้งกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะเพื่อนเราแค่เอาเมล็ดข้าวโพดเนี่ยลงไปคั่ว คั่วให้พอสุกในระดับหนึ่งก่อนนะคะ ยังไม่ต้องปรุงเนาะ พอข้าวโพดของเรามันเริ่มสุกนะคะ เราก็โรยเกลือลงไปเลยค่ะพอสุกแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการปรุงรสเพิ่มนะคะ ด้วยกระเทียมค่ะ พริกขี้หนูซอยนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ผักชีก็ได้นะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะ เอาไปทานกับข้าวก็อร่อยดีนะคะเพื่อน หรือว่าใครจะทานเป็นอาหารว่างทานเล่นก็ได้ค่ะ ลองไปทำดูค่ะ